เมียหลวงผ่าสร้างชื่อก่อนหายเข้ากลีบเมฆ หรั่งวรวิทย์ไม่ออกสื่อ ยี่สิบ ปี ปรากฏตัวอีกครั้งแทบไม่ทิ้งเค้าเดิม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ใครหลายคนอาจจะลืมเขาไปบ้างแล้วนะคะสำหรับหรั่งวรวิทย์ อดีตพระเอกหน้าหล่อที่เคยอยู่ประดับวงการเคยฝากมีผลงานคุณภาพในอดีตให้ได้ชมหลายเรื่อง อีกทั้งยังมีผลงานถ่ายแบบต่างๆ รวมไปถึงการทำงานในฐานะศิลปินนักร้อง ที่มีเพลงยอดนิยมมากมายค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีความสามารถรอบด้านทำให้มีงานเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย จนถือว่าเป็นพระเอกที่ประสบความสำเร็จไม่น้อยค่ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปในยุคนั้นนะคะ หรั่งวรวิทย์ก็ได้รับความนิยมและได้รับคำชมเรื่อยมา จนกระทั่งได้หันหลังให้กับวงการไปนานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ และจากการตัดสินใจวางมือ หรั่งวรวิทย์ก็ไม่ออกสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อใดๆก็ตาม จนข่าวคราวของเขาเงียบหายไปค่ะ และก็มีนักแสดงและพระเอกหน้าใหม่เข้ามาแทนที่เรื่อยๆตามกาลเวลา ซึ่งปัจจุบันหรั่งวรวิทย์ก็ได้หันไปเต็มที่กับการทำงานส่วนตัวของตนเองนะคะ และแม้ว่าวันนี้จะผ่านมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่หรั่งวรวิทย์ก็ยังหล่อสมบูรณ์แบบไม่ลบภาพอดีตพระเอกเก่าไปได้เลยละค่ะ ซึ่งหากพูดถึงยุค เก้าสิบ นะคะ ก็มีอดีตนักแสดงหลายคนที่หยุดทุกอย่างไว้ตรงนั้นที่ควรจะต้องเป็น และตัดสินใจหันหลังให้กับวงการไปเดินทางเส้นทางของตัวเองค่ะ ทำให้บางคนก็เริ่มห่างหายไปจากภาพจำของแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกับหรั่งวรวิทย์ในสำราญที่ลาวงการแบบไม่หวนคืนจอเช่นเดียวกันค่ะ